แล้วก็มาติดตามเรื่องราวความรักของหนุ่มคนนี้ดีกว่านะคะคุณภูมิหรือว่าพี่นัทนั่นเองนะคะเทพหัสดินนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเขาเนี่ยมาเปิดเผยความรักของตัวเองในรายการ
ครับ
Love Strong ยังไงค่ะ
มีถั่วงอก
ถั่วงอก
ชื่อเมนูดูแซ่บนะคะแต่บอกได้เลยค่ะว่าเรื่องราวในเทปนี้นะคะของรายการ Love Strong นั้นหวานเชียวละค่ะเมื่อพิธีกรสาวสวยคุณอ๋อมสกาวใจเปิดครัวนะคะเชิญตัวหนุ่มผู้ชายอบอุ่นหุ่นล่ำคุณนัทนั่นเองนะคะหรือว่าคุณภูมิณัฐเทพหัสดินณอยุธยาค่ะมาเมาส์ถึงสาวไฮโซคนสนิทนะคะตั้งแต่เริ่มรู้จักกันนะคะยัน spark รักคุยไปฟังไปอุ้ยพิธีกรยังขนลุกค่ะ
เล่นละครเราก็แบบเราก็ต้องพยายามเข้าใจตัวละครถูกไหมฮะ
ใช่ นี่คนนี้เดี๋ยวนี้เนี่ย ความรักเป็นสีชมพู อืม
จริงๆพวกผมก็ไม่ได้หวานอะไรขนาดนั้น
แต่น่ารักนะ
นุ่งห้ามนี่กันเนี่ยคืออาจจะด้วยความที่ตอนแรกเราเริ่มคุยกันผมไม่ได้ชอบเขาแต่แรกเรารู้สึกว่าใช่แล้วไม่ได้ชอบเขาเคยเจออยู่
อืม เอาเหรอ
moment หนึ่งจำได้แล้วก็มาเล่าให้ฟังเฮ้ยจำได้แล้วเราเคยเจอกันครั้งหนึ่งเพราะมันต้องมีผ่านกันบ้างผ่านหน้าผ่านตากันบ้าง
อืม ตรงนั้นตอนไหน อ่า ต้องมีบ้างแหละแหม
กลายเป็นว่า moment นั้นที่เราเจอกันคือ
เออ
moment ที่ฟังแล้วแบบว่าอาจจะดูน้ำเน่านิดนึงคือ moment ที่ผมไปซื้อแซนด์วิชคนจะชอบกินแซนด์วิชแฮมชีสมันจะมีแซนด์วิชแฮมชีสแซนด์วิชหมูหยองคนจะชอบกินแฮมชีส
แฮมชีสอร่อยกว่า
ซึ่งมันเหลืออยู่อันสุดท้าย moment นั้นผมเห็นผมก็จะรีบไปหยิบ
แล้วเขาก็จะหยิบเหมือนกัน
หยิบพร้อมกัน แล้วก็มองหน้ากันอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็แบบ
นี่หัวลุกเลย มันเหมือนละครอ่ะ
เออเออจริงๆธรรมะเรื่องของ
อย่างนี้เรียกว่าพรหมลิขิตไหมอ่ะ
พรหมลิขิตหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่างานนี้เขาจะมีกามเทพส่วนตัวนะครับถ้าเกิดอยากรู้ว่ากามเทพคนนั้นคือใครไปหาคำตอบได้นะครับวันอาทิตย์นี้นะครับเที่ยงครึ่งและสรองครับ
มิถุนา
มิถุนา
มิถุนานี้นะครับผมน่าจะ
ต้องติดตามนะ ถ้าเป็นบูมมันรีบหยิบก่อนไม่ให้ใครหยิบเลย
เพราะว่าหิวนะครับงกด้วยนะครับไม่ให้คนอื่นแย่งไปอ่ะช่วงหน้าครับเดี๋ยวเรามาดูหนุ่มจุนซูนะครับจาก เจ วาย เจ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงร้องไห้ระหว่างที่เขาร้องเพลงในรายการทีวีรายการนี้ครับ